สวัสดีค่ะ พี่น้องมาฮอดบ้านแล้ว ถึงนครพนมแล้วนะคะ ตอนนี้ช้างกำลังมาเทอันพื้นรอบบ้าน เป็นพื้นแบบข้างขอบรอบบ้านเขาเอิ้นว่าหยังล่ะพื้นรอบบ้านนั่นล่ะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการทาสีนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว มาสิพามาเบิ่งโอ้มาเจอช้างกำลังเทพื้นพอดี โอ้สวัสดีค่ะ ปาด โอ้มันเทพื้นเนาะค่ะ โอ้ คักขนาดเฮ็ดไว้คักอยู่เด้นี่ <laughs> มาเทื่อก่อนยังบ่ทันได้อันนั้นป่านนี้ <laughs> เลี้ยงแบบบ่ได้หนังเลยสังว่า เพราะนั้นอยากขึ้นให้มันนั่นก่อนเข้าพรรษาว่าซั่นก็เลยว่าอั่นฟ้าวเฮ็ดให้แน่เด้อแต่ดอกขอสั่งให้เฮ็ดให้มันทันให้แน่เด้อซั่นเนาะ มาเบิ่งเพิ่นเก็บงานทางนี้ โอ้ ปาด เฮ็ดคักอีหลีได้พี่น้อง นี่เด้กระทาสีทาหยัง นี่เด้สีรอบ <laughs> ทาสีเรียบร้อย ข้างล่างนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นแบบ เขาเอิ้นอีหยังหินหยาบบ่เป็นแบบหยาบๆค่ะก็สิออกโทนสีประมาณนี้ โอ้ข้างในเพิ่นบ่ทันได้ทาเนาะค่ะ แล้วก็ตรงนี้ โอ้ เพิ่นกำลังตัดอันนั้น เพิ่นตัดหินกาบ อันนี้ก็เฮ็ดเป็นแต่งเป็นอิฐแดงจังซี่ค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ ช้างกำลังทำงานเสียงก็สิดังจักหน่อย ครับ อ้าว มาแล้ว
บ่ได้แม่นรถเด้อสางรถ
อันนี้มาเทพื้นด้านข้าง ด้านข้างเฮือน มาพอกันกับช้างพอดี เพิ่นก็เล้งงานให้ เล้งงานให้บักคักเพราะว่า เฮาอยากให้มันแล้วก่อนเข้าพรรษา นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งการทำงานของช้าง เพิ่นตัดอันนั้น เพิ่นตัดอิฐเพิ่นตัดอิฐกาบใส่อันข้างหน้าไหมที่มันเป็นซองน้อยๆเห็นบ่ลุง
บ่ได้ตัดมันมีแบบของมัน มันสิมาเส้นเดียวนึงอันนี้แต่นั้นอีบอกอีปลอม
บ่นั่นเด้เพิ่นกำลังตัดอยู่ซั่นดอก เพิ่นตัดมันเป็นต้นน้อยๆใส่มองอัน
เออก็สองกัน
เออใส่ซองนั้น นี่ล่ะ แล้วก็ใส่มองเสาอันมองต้นใหญ่ๆมันพร้อมเด้ เออ
เดี๋ยวอีบ่ใส่
แต่ง แม่นแต่งไม่เป็นสีจังสีซั่น นี่ล่ะพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกอึดใจเดียว ข้างในกับเพิ่นทาเป็นสีรองพื้นไว้บ่ทันได้ลงสีรอบเพิ่นกำลังเฮ็ดไปตามขั้นตอนเพิ่น เบิ่งการทำงานของช้างนี่ล่ะ กำลังเฮ็ด มาบัดนี้พี่น้องมาเบิ่งช่างเทปูน เทเป็นพื้นรอบบ้าน มาดูการทำงานของช่างกัน อันนี้เป็นปูนผสมเสร็จนี่แหละ ผสมสำเร็จแล้ว เท มาแล้ว โอ้ย คักปานหยังมัน เอาสังกะสีมาฮอง โอ้ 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 <laughs> เออ หั้นดี โอ้ย ช่างหลายคนซอยกันค่ะ ตอนนี้ เออ คักขนาด <laughs> มันหนัก มันหนักปะนะ มันสิออกข้างๆ ก่อน <laughs> นี่มันก็ซอยกัน เทลงมาแล้วก็ กะซะไปใส่ทางพุ้นให้มันเต็ม คักคักคัก ยาแนวกระเบื้องแล้ว ยาแนวกระเบื้องแล้ว เข้าไปได้อยู่บ่ค่ะ เข้าไปจ้ะ ต้องถามช่างก่อนดิ พี่น้องเข้ามาเบิ่งข้างใน ข้างในเพิ่นทาเป็นสีรองพื้นไว้ บ่ทันได้ลงสีรอบนะคะ นี่เด้ห้อง อันนี้ห้องอรนุช อันนี้ห้องน้องสอง เดี๋ยวเพิ่นก็สิลงสีรอบ เพราะมันเป็นสีคนละเบอร์กันกับข้างนอกนะ แต่เบิ่งดูเพิ่นเท เด้ ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ด นี่ เทพื้นรอบบ้าน เออ มา เออ หมามันเข้ามา มันก็เลยสิได้ซื้อ เออ ลุงก็บ่ใส่เกิบเด้เดี๋ยวนี้ โอ้ย ฝุ่นปูนไหม แล้วก็เพิ่นก็จะเอาอันบัวลายไม้มาติดใส่ เออ อันนี้แม่กับลุง ลุงแท้ๆ พี่ชายแม่ เอามาเบิ่งพี้ เบิ่งเพิ่นเฮ็ด เบิ่งพี่น้องเบิ่งช่างเพิ่นเฮ็ด โอ้ย รวดเร็ว <laughs> มันซอยกันรวดเร็วค่ะ <laughs> ฝากแหน่เด้อค่ะ โอ้ อันนี้ต้องใช้ฝีมือ <laughs> ป้าด นี่เด้ มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ด แล้วก็ปาดปาดใส่ นี่เด้ เพิ่นตัดไว้ กินแน่นอน แกะใส่ โอ้ ค่ะ ข้างนอกเพิ่นทาแล้ว เป็นสีรอง ทาแล้ว ทาแล้ว ไปเบิ่ง <laughs> ห้องยายล้อมอันนี้ แน่นมากแล้วก็จะนอนน้ำปลาล้อมอีกแล้ว <laughs> ห้องบักกวางหนึ่ง
มานะ
แนน
ว่า
ฮะ
นึกว่าหมาอยู่เข้ามานอนแล้ว
บอแน่น
โอ้ยสปีซี่เมื่อตายแล้ว
<laughs> มันต้องพ้นทั่วบ้านลุง มันต้องพ้นเอาทั่วเลย
เอาทางนั้น อันนั้นมอเตอร์มอสี่
เอาเขาคือบ่ให้อันช้างเขามาเฮ็ดโลดอันช้างกำจัดนะ อันนี้ห้องอีแม่นี่เด้แม่บัว แม่ บัวครอบพื้นนี่ นี่เด้นี่เป็นสีไม้ลายไม้แบบนี้
อ๋อแข็ง
เออใส่ขอบข้างหลังเนี่ย เขาเรียกว่าบัว
บัวไม้
แต่สีนี้แต่สีเดียวกันก็มันขึ้นเลือกแล้วมันเป็นสีมันแมทกัน
ไม่เหมือนเนาะบอกเลยโอ้ตรงนี้สีดำสีแดง
โอ้ยขิว นี่โอ้ห้องน้ำเพื่อนเทศอันเคาน์เตอร์ โอ้ติดสุขภัณฑ์ให้แล้วนี่ มาพี่น้องมาเบิ่งห้องน้ำ ป๊าด แล้วเราได้นี่ อันนี้อ่างเป็นอ่างลอย โอ้แม่มาเบิ่งชักโครกนี่ คักแท้
ครับแล้วมันน้ำเกิดเทือนอ่ะ
<laughs>
ที่ใช้ห้าคนมันที่บอกครึ่ง
เอากะเอาทางมาตั้งไว้
โอ้ย ลุงก็ได้
ถ้าขี้น้อยแต่ว่าตักเอาทางหอด
นี่อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์อ่าง
ตักเอาคันตักหอดก็ได้
เคาน์เตอร์อ่าง
ปล่อยก็รอ
กับบอละลุงก็ได้
ถ้าขี้ลายยังใส่สักโค
พี่น้องมาหลาย
ดี
หลายคนคด
นี่เป็นแบบ slope มันบอกตึมลงรถเด้มันจะคอยไหล
อ่างล้าง
โอ้ นี่ไงฝักบัวที่เราเลือกเอง
สร้างระดับ
เลือกเองวะเด้โอ้ยลายแล้วนะ
เหมือนกันเลย
ของลูกนอนมันคือลม
อันน้อย
จะลมอยู่ของมันน่ะ โอ้ยถูกบ่เปลี่ยนอยู่
เอากับปั๊บเอาเลย
อันนี้เขาก็จะใส่เป็นเครื่องทำน้ำอุ่น
แล้วบ่น้ำออกขัน
มันมีระดับ
เข้าไปเอาเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้เพิ่นติดเลยป่ะจ๊ะ
ตามระดับเหมือนกัน
ไปเบิ่ง
จองตรงไหน
ฮะใส่หม้อนี้ ใส่นี่เพิ่นบ่ได้ยากเพิ่นจอไว้เพื่อแล้ว ดูดอากาศต้องใส่หม้อนี้
ทำน้ำอุ่นมันก็ให้เขาต่อสายเลย
นี่เด้เขาต่อไว้แล้วเหลือแต่เฮาไปซื้อมา นี่อันนี้เป็นฝักบัวที่เลือกเอง
อันนี้ก็เลือกเองวันนี้นะ
อันนี้ก็เลือกเอง อันนี้ก็เลือกเอง
อันนะ
อันนี้เขาใส่ให้เลย <laughs> อันนี้ไม่ได้เลือก ที่แรกแม่บอกว่าเอาก็ได้บอกก็ได้เพราะว่า แบบใดก็ได้
หูอยู่บนน้ำไหลเกินปีนึง
เอาเขาก็ต้องเอาลูกแก้วมาว่านเบิ้งใส่เอาไปเบิ้ง ป๊าด อันนี้มาติด ลุงอันนี้มาติดไว้สูงแท้ เอาฮะเธอยืมบ่ฮอด แต่เบิ่ง
ที่ดินนะมันเหลือหลายโพดช่วงไว้หลายโพด
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อันใด อันเล้านี่นะเสียวออกอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เฮาเก็บพวกถ้วยซ้ำพวกของไว้ข้างใน
สิเฮ็ดให้มันสวยกว่านี้บ่ออกกัน
มันก็ไว้แหละมันสิได้ บ่อนมันป้าล้อมดังไฟข้างนอกอยู่
ออกไปดังไปข้างนอกหยัง
บ่ใช่หรอก
มันเหลือมันเปิดแก๊สบ่เป็น
โอ้ยเนาะ <laughs> เสียงซังเพิ่นเฮ็ดงานก็สิดังจักหน่อยเด้อค่ะ
ตัดออกตั้งหลาย
มันเปิดแก๊ส
แม่ก็สิพอได้ปลูกหั่นปลูกนี้อยู่บักกว้างนึงข้างหลังหั่นนะ
โอ้กันนั้นบ่ได้ซับบ่รู้หาคนบ่ซับ
ดินก็บักหลาย
มันสูงเนาะ
เออมาเบิ่งห้องครัวดูบัดนี้ โอ้เพิ่นเฮ็ดงานเร็วเพิ่นเล้งให้เฮาอยู่เด้ นี่เด้ห้องครัว
ลานลังไหลหูนะมันตกใจสิให้ มี
ฮัด <laughs> โอ้นี่เด้เพิ่นเฮ็ดอันนี้ เขาเอิ้นว่าหยังเพาะ คัดอันนี้ คัดหินหยาบบ่ค่ะเขาเอิ้นว่าหยัง <laughs> นี่เด้เพิ่นกำลังเฮ็ดขั้นได
ไม้รางกันเปื้อน
กันเปื้อนเพิ่นบอกว่ามองกันเปื้อน เด้
เอาไปใส่อยู่บ่ยกไว้
ห้องน้ำ นั่นก็คือกัน ห้องน้ำมันข้างนอกก็คือกันกับข้างในเลย
ตรงนี้เป็นกระจกมันบ่
แบบเดียวกันเลย ฮะเป็นหน้าตั้ง
ถ้าอีกรอบนึงบ่รู้แล้วเลย บ่สังฮะ อีกรอบนึงมันบ่
เพิ่นบ่ทันได้แล้วกันยังว่าป้าแม่เฮา ไปพุ่น
หรือว่าเอาลายนี้เลยโย ใจค่อยแท้
<laughs> เพิ่นบ่ทันได้แล้วเพิ่นเฮ็ดเป็นขั้นเป็นตอนเพิ่นอยู่ นี่เด้เพิ่นเฮ็ดโอ้ ฝีมืออีหลีตัวนี้ <laughs> คันบ่ฝีมือบ่ได้เอิ้นว่าสร้างเด้เนาะ <laughs> นี่เพิ่นก็สิมาเทปูนข้างทางนี้บัดนี้
เอ้าแปลว่าเพิ่นบ่ได้ใส่โถน้ำให้เฮา
เพิ่นยังสิเฮ็ดให้อยู
มีตอน่ใดสิเทพื้นแหละ
หือ
สิเอาวางไว้ทางเทิงบ่
แม่สิเอาท้อไปใส่
เอาออกหน้าบ้านพุ่นนี่
เอานี่เด้ นี่เด้
ท้อนะ
เออฮะเด้
ต่อไปแล้วบ่สะ
ของเห็ดอยู่มะ
โอ้
แม่เขาเฮ็ดของเขาอยู่แม่อย่าไปยาก
โอ้ต่อไปแล้ว
ไปไปเฮานะออกไป
บ่เห็นเลยเนาะ
พาหลานออกไปลุงมันขิว
อันนี้ก็ได้ทำให้มาเพราะว่าค่อยสิเบิ่งหลานดอก
<laughs>
คันเฮามาเป็น
ไปไปเสียงมันดัง โอเคค่ะทุกคน รวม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 แล้วกะ
ห้องครัวย้ายออกไปยืนนอกแล้วห้องนี้เป็นห้องนอน
ครัวบักไง ให้ช่าง ให้พี่ช่างเขาทำงานได้สะดวกเรามาเยี่ยมชมแล้วก็มาดูความคืบหน้านะคะ คันบ่มีอีหยังผิดพลาดกะ ประมาณวันที่28เนาะแม่28กรกฎาคมนี้ก็น่าสิได้ขึ้นบ้านใหม่
หัวขั้นใดแล้วแปลว่าขึ้นได้เลย
<laughs> หัวคันได้แล้วขึ้นได้เลย
บ่ยากกับอย่างอื่น
เออเอาวอกับพี่น้องได้นี่
อัน
เออ
วันที่ 28 11ค่ำเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
คันแม่นไผสะดวกก็มาเด้อค่ะเด้อเชิญ
<laughs> เชิญท่านนี้
เชิญทุกคนเด้อค่ะเด้อ
เออ
บ่ได้ไปบอกด้วยตัวเองค่ะ บอกในนี่ก็ได้เนาะ
อืม อืม แล้วก็
มาเด้อค่ะเด้อขึ้นฮอดคิดถึงทุกคน
ขอกำลังใจ ขอกำลังใจพี่น้อง ขอบคุณทุกการสนับสนุนพร้อม
จ้ะ ขอบคุณหลายๆทุกคน
คันบ่มีพี่น้องก็คือสิบ่มีมื้อนี้ เนาะ เอาให้สร้างเพิ่นเฮ็ดงานเฮาก็
แม่นแม่น เอา
ไปอยู่พุ้นซะก่อน
นี่เพิ่นก็เล็งให้อยู่นะเซลๆอยู่
<laughs>
เพราะว่าเฮาอยากขึ้นก่อนเข้าพรรษาบ่แม่นหยังดอก
ให้มันทัน โอเคไป
ใครสะดวกอยู่ใกล้ก็มาเด้อค่ะเด้อ
ไป
มารวม
อืม
เป็น
<laughs>
<laughs>
เป็นเกียรติ
มือสันวันดี
<laughs> ไปยังเจ้ายัง <laughs> ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ
<laughs>